พระพรของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่งหกวันแห่งการทรงสร้างและวันสบาโตในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินแผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปลกอยู่เหนือน้ำนั้น พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้นพระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีและทรงแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวันและความมืดนั้นว่าคืนมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันแรก พระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ําแยกน้ําออกจากกันพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้นแล้วทรงแยกน้ําที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ําที่อยู่เหนือภาคพื้นก็เป็นดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเรียกภาคพื้นนั้นว่าฟ้ามีเวลาเย็น และเวลาเช้าเป็นวันที่สองพระเจ้าตรัสว่าน้ำที่อยู่ใต้ฟ้าจงรวมอยู่ในที่เดียวกันที่แห้งจงปรากฏขึ้นก็เป็นดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเรียกที่แห้งนั้นว่าผ่านดินและที่ซึ่งน้ำรวมกันนั้นว่าทะเลพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าตรัสว่า ทันดินจงเกิดพืชคือธัญพืชที่ให้เมล็ดและต้นไม้ผลที่ออกผลตามชนิดของมันและมีเมล็ดในผลบนทันดินและก็เป็นดังนั้นทันดินก็เกิดพืชคือธัญพืชที่ให้เมล็ดตามชนิดของมันและต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมัน พระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สามพระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงสว่างต่างๆของภาคพ,พื้นฟ้าเพื่อแยกวันออกจากคืนให้เป็นหมายกำหนดฤดูวันปีและให้เป็นดวงสว่างต่างๆบนภาคพ,พื้นฟ้าเพื่อส่องสว่างเหนือแผ่นดิน ก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างดวงสว่างขนาดใหญ่ไว้สองดวงให้ดวงที่ใหญ่กว่าคลองวันดวงที่เล็กกว่าคลองคืนพระองค์ทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วยพระเจ้าทรงตั้งดวงสว่างเหล่านี้ไว้บนภาคพื้นฟ้าให้สองสว่างเหนือพันดินให้คลองวันและคืน และแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่สีพระเจ้าตรัสว่าน้ำจงอุดมด้วยฝูงสัตว์ที่มีชีวิตและให้นกบินไปมาในภาคพื้นฟ้าเหนือแผ่นดินพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และสัตว์ที่มีชีวิตทุกชนิด ซึ่งแหวกว่ายอยู่ในน้ำเป็นฝูงฝตามชนิดของมันและสัตว์ปีกทุกชนิดตามชนิดของมันพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าจึงทรงอวยพรสัตว์เหล่านั้นว่าจะมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มน้ำในทะเลและให้นกทวีมากขึ้นบนพันดินโลก มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่ห้าพระเจ้าตรัสว่าผ่านดินจงเกิดสัตว์ที่มีชีวิตตามชนิดของมันคือสัตว์ใช้งานสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ป่าตามชนิดของมันก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างสัตว์ป่าตามชนิดของมันสัตว์ใช้งานตามชนิดของมัน และสัตว์ต่างๆที่เรื้อยคลานทุกชนิดบนพันดินตามชนิดของมันแล้วพระเจ้าทรงเห็นว่า